ครับ สวัสดีนะฮะ สำหรับคลิปนี้จะมาพูดถึงเจ้าปุ่มสแกนนิ้วนะฮะ พอดีไปเจอ คลิปหนึ่งใน YouTube เขาบอกว่าเป็นการสรุปข้อสรุปแล้วว่า P9 Plus เนี่ยมัน Huawei P9 Plus เนี่ยน่าใช้จริงหรือไม่ เขาได้พูดถึงปุ่มสแกนนิ้วไว้ว่ามันไม่สามารถกดชัตเตอร์ได้นะครับ จริงๆแล้วทำได้นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูแล้วกันมันทำอะไรได้บ้างนะครับ อ้าวไม่ใช่ ไปที่ตั้งค่านะครับ ลายนิ้วมือนะฮะ นี่นะครับ ถ่ายภาพหรือวิดีโอ จากหน้าจอช่องมองภาพ คือตอนที่อยู่ ในแอปกล้องกันนะครับแตะค้างไว้ที่ตัวเซ็นเซอร์ ทดสอบลายนิ้วมือเพื่อถ่ายภาพหรือวิดีโอนะครับ คือ อันนี้เนี่ย1นะครับถ่ายภาพหรือวิดีโอ2 3 4 5ทั้งหมดเนี่ยนะที่เห็นนะ5อย่างนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นลายนิ้วมือที่บันทึกไว้นะฮะคือเอานิ้วไหนก็ได้นิ้วใครก็ได้นะครับไปกดตรงไอ้ช่องสแกนนิ้วข้างหลังของ P9 เนี่ยนะครับ P9 Plus ก็เหมือนกัน แต่ P9 Lite นี่ไม่แน่ใจว่าทำได้ไหม นะฮะ ไปแตะก็คือสามารถทำได้เลยอย่างเช่นการถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอเนี่ยฮะ ก็คือถ้าอยู่ในโหมดกล้องแตะตรงปุ่มสแกนนิ้วค้างไว้สักพักหนึ่งครับมันจะเท่ากับการกดปุ่มชัตเตอร์นั่นแหละ จะเป็นวิดีโอหรือภาพนิ่งก็ได้นะฮะ อันนี้ก็ ค้างไว้เพื่อรับสายนะฮะค้างไว้ ปิดนาฬิกาปลุกนะครับอันนี้ อันล่างเห็นไหมฮะเลื่อน ดูแบบลายเส้นก็ แปลภาษาไทยมันอาจจะงงๆนะฮะก็คือไปใช้นิ้วเลื่อนตรงไอ้ปุ่มสแกนนิ้วนะฮะ อันนี้ก็สัมผัส แผงแจ้งเตือน ก็คือเลื่อนลงแล้วมันจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะขาลงนี่เลื่อนโดยผมแต่มันไม่เห็นแล้วนะเพราะว่าผมอัดหน้าจอมา ก็คือเลื่อนผ่านไอ้ปุ่มสแกนนิ้วนั่นแหละ นิ้วไหนเลื่อนก็ได้นะครับนิ้วใครก็ได้นะฮะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าลายนิ้วมือที่บันทึกไว้นะ ฮะก็เลื่อนลงมามันก็จะลงมาแบบนั้นแหละแผงแจ้งเตือนนะฮะ อันนี้ก็ เรียกดูภาพถ่ายนะครับ ก็คือเราอยู่ในหน้าแกลเลอรี่เนี่ยเราเปิดรูปขึ้นมารูปหนึ่ง เราสามารถใช้นิ้วเราเนี่ยฮะเลื่อนตรงปุ่มสแกนนิ้วเนี่ยเลื่อนไปซ้ายไปขวาเพื่อเปลี่ยนไปภาพหนึ่งไปอีกภาพหนึ่งได้ประมาณนี้ครับ แต่ว่าทั้งหมดนี้ต้องเข้ามาเปิดตรงนี้ก่อนนะฮะนี่คือเปิดไว้หมดแล้วนะฮะ5อย่างนะครับ จริงๆมันจะมีอีก2อย่างเกี่ยวกับระบบความปลอดภัย แต่อันนี้ ไปลองดูเองนะฮะเพราะยังไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่ไอ้2อย่างที่ว่าคือต้องเข้าไปในนี้ฮะต้องใส่รหัสก่อนนะ เพราะว่าผมตั้งรหัสไปแล้วก็เลยต้องใส่รหัสก่อนเพื่อไปตั้งแต่ว่าทีแรกที่เข้าไม่ต้อง มันก็ให้ตั้งก่อนนี่หว่าก่อนสแกนนิ้วใช่ใช่ใช่ นะ <coughs> ก็มันจะมี2อย่างแต่2อย่างนั้นไม่ คือถ้าใช้งานทั่วๆไปไม่ได้ถือว่าจำเป็นเท่าไหร่นะฮะมันก็จะมี ใช่ในช่องนี้ก็จะมีให้ใส่ลายนิ้วมือด้วยเนี่ยแหละเข้าไปตรงเมนูนี้แหละ นะฮะแต่ขอไม่เข้าให้ดูแล้วกันอันนี้ให้ดู5อย่างตรงนี้ที่ทำได้นะครับ แล้วก็จะมีใช้ล็อกแอปนะครับใช้ล็อกแอปก็จะมีเราต้องเข้ามาที่แอปนี้ฮะ ตัวจัดการโทรศัพท์นะครับ แล้วเลื่อนไปนิดนึงมันจะเจอเนี่ยครับล็อกแอปพลิเคชัน เข้ามาของผมมันเป็นหน้านี้นะแต่ผมจำได้ตอนเข้าทีแรกอ่ะมันให้เราใส่รหัส4ตัว แต่อันนี้ผมใส่ไปแล้วไง มันก็เลยถามแล้วว่าจะเข้าถึงด้วยการ จะเข้าไปเลือกแอปที่เราจะล็อกเนี่ยด้วยการสแกนนิ้วหรือจะด้วยใช้รหัสที่ผมเคยตั้งไว้ ที่ผมว่ามันให้ใส่4ตัวทีแรกอ่ะนี่ผมตั้งไว้แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปในโดยสแกนนิ้วเข้าไป ถ้าตอนเข้าครั้งแรกมันจะให้เราตั้งเลือกคำถามแล้วก็ใส่คำตอบเพื่อแบบว่าเป็นการแบบ เอาไว้เปลี่ยนลายนิ้วมืออะไรประมาณนี้นะฮะแต่อันนี้มันไม่มีแล้วเพราะผมเคยเข้ามาแล้วอะนึกออกปะ นะฮะ จะมีอยู่เนี่ย นี่ มันจะมีให้นี่อันนี้ ล็อกแอปพลิเคชัน นี่คือรหัสผ่านที่ตั้งไว้ทีแรก4ตัวนี่ก็คือ เนี่ยครับมันจะมีให้เราเลือก ที่บอกว่าขั้นที่2ที่ของผมไม่มีก็คือจะเลือกอย่างนี้แหละหน้าตาคล้ายๆแบบนี้เลย ให้เราเลือกคำถามนี้ไว้มันจะมีให้เราเลือกเนี่ยพ่อคุณชื่ออะไรคำถามทั่วไปอะไรอย่างนี้นะฮะ อย่างผมก็เลือกคำถามทั่วไปแล้วก็รหัสของฉันแล้วผมก็ตั้งคำตอบตรงนี้ไว้นะฮะแต่อันนี้ผมไม่เปลี่ยนนะ แล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับพอมาถึงตรงนี้ก็คือ ทีนี้เราก็ เปิดใช้งานแล้วนะเปิดใช้งานล็อกแอปแล้วเราจะล็อกแอปไหนเราก็ ติ๊กแบบนี้ นะฮะ เสร็จแล้วเราก็กดออก จะดูกระจกเงา ใช่ไหมเมื่อกี้ที่ล็อกไว้กระจกเงาคือแอปนี้อ่ะ เห็นไหมฮะเข้าถึงกระจกเงาจะใช้ลายนิ้วมือหรือจะใช้รหัสผ่าน4ตัวที่ตั้งไว้นะครับ ปั๊บ โอเคเนี่ยฮะ ก็คือประมาณนี้แหละเราก็แต่ว่า นะครับ อ๋อไหนๆมาทำแล้วก็เดี๋ยวให้ดูวิธีซ่อนแอปด้วยเลยแล้วกันนะครับ ผมเมื่อกี้ผมอยู่ใช้โนวาอยู่เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน เอ๊ะอ๋อไม่ใช่ อันนี้สิเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น launcher ของทางหัวเว่ยเขาเองก่อน โอเค นี่จะเป็น launcher ของทาง Huawei เขาเองนะครับ แต่2นิ้วถ่างออกไม่ใช่ปะวะ ใช่ดิ นี่ฮะ ถ่างออกนี่ฮะแอปพลิเคชันที่ซ่อนไว้เห็นไหมครับ ดูอีกทีนะ แต่แล้วถ่างนิ้วออก แล้วก็กดตรงนี้ครับ แล้วเราก็เลือกแอปที่เราจะซ่อน ซ่อนในกระจกเงานี่อีกทีแล้วกัน นี่ได้หลายอันนะฮะ จะซ่อนไหน กระจกเงาดาวน์โหลด ซ่อนเข็มทิศด้วยอ่ะ ก็กดตกลงไปปุ๊บ ปั๊บ ก็คือนี่เราซ่อนแล้วนะฮะ กระจกเงาดาวน์โหลดอะไรก็จะไม่มี คือไม่มีในนี้นะ แต่ปัดค้นหาจะเจอไหม เดี๋ยวลองดู นะไม่มีนะ กระจกเงา ปั๊บ ปัด ไม่มีนะ เห็นไหม ใช้ช่องค้นหาแอปก็ยังไม่มีนะครับ แอปที่เราซ่อน ทีนี้จะเลิกซ่อนนะทำไง เลิกซ่อนก็เหมือนเดิมนะครับ แตะล้างออก อุ้ย ไม่ใช่ดิ ออกก่อน อ๋อ เลิกซ่อนทำแบบนี้ โทษทีนะฮะ ลืมเคยทำตั้งแต่ P8 มาเมื่อตอนต้นปีแล้วก็ไม่ได้ทำแล้ว ก็คือถ่างออก2นิ้วใช่ไหมมาเหมือนเดิมแบบนี้ แล้วเรากดตรงเพิ่มนี่แหละครับ นี่ เลิกซ่อนแล้วก็คือเอาติ๊กถูกมันออก นี่ เลิกซ่อนแล้วนะ 3 แอป ตกลง เพิ่มตอนนี้ก็เท่ากับไม่มีแอปที่ซ่อนแล้วนะ เรามาหากระจกเงา เนี่ย มาแล้วเห็นไหมฮะ นี่คือเลิกซ่อนแล้ว โอเค ซ่อนแอป ยกเลิกการซ่อนแอปก็เท่านี้นะฮะ ลายนิ้วมือที่ทำได้ก็ประมาณนั้น อีก2อย่างนั้น ลายนิ้วมือที่ว่าไม่ได้ทำให้ดู จริงๆ ใช้งานทั่วไปไม่ต้อง คิดว่าไม่ต้องใช้นะฮะ แต่ว่าพูดถึงว่าใครอยากจะลองใช้ดูว่ามันทำไงก็อันนั้นก็ไปลองเอาเองนะครับผมไม่เกี่ยวนะครับ มาให้ดูแค่นี้ โอเคเนาะ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ